สวัสดีค่ะพ่อแองค่ะ
สวัสดีครับพ่อแองครับสวัสดีครับ
บัดดีบัดดีบัดดี
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อแองเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1เมษายน 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ฝันดีแล้ว คุณพ่อฝันมื้อใดคะคุณพ่อ
โอ้ยฝันเมื่อคืนนี่ล่ะฝัน
วันขึ้น
เว้าจักโซเลกันอีหยังบอกว่าเจ้าของบ่เฒ่าบ่หยังเฒ่าก็แม่นปรึกษากันนี่ล่ะมีผู้หญิงผู้หนึ่งได้อายุ49ปีว่าเจ้าของบ่อายุบ่หลายโอ้บ่เล่นซื่อๆมันว่า49ปีมันว่า
อืม
เฮาหูเมื่อขึ้นมามันแม่นบ่หูเมื่อขึ้นมาเลยก็โอ้ฝันว่าผู้หญิงได้ละมาเว้านั่นพวกเด็กน้อยพี่น้องกันนี่ละน้องนุ่งนี่ละ
ค่ะ
มาโซเลกันเว้าไปเว้ามาก็ว่าโอ้ยอายุ49ปียังสิว่าบ่เฒ่าอยู่เพิ่นว่า
อืม
ครับ
มานับไปนับมาโอ้หูเมื่อขึ้นมาสิว่าแม่นเขามาบอกเลขนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ เขาเว้าขึ้นว่าอันเขาอายุ 49บ่คะ
เว้า โซเลกันว่าพ่อใหญ่นี่อายุ49ปี
ครับ
เพิ่นว่าพ่อใหญ่อายุ49ปี
แม่น
อืม
ก็บ่เว้าบ่ว่าเจ้าของอายุหลายจังซั่นจังซี่นะเพราะมันคนมันหลายก็เลยแล้วไป
ครับ
อืม
หูเมื่อขึ้นมานี่ก็ฝันว่าเขามาบอกมาบอกว่าอายุ49ปีเด็กมัน 49 คือว่าแต่เศร้าๆ
คนที่มาบอกนี่เป็นผู้หญิงแม่นบ่คุณพ่อ
ค่ะ
อืมครับ
คนมาบอกเป็นผู้หญิงแม่นบ่คุณพ่อ
ผู้หญิงนี่ล่ะมีแต่ผู้หญิงนี่ล่ะ
ครับ
นั่งคุยกันเว้ากันเล่น
อยู่เรือนนี่บ่คะ
อยู่เฮือนนี่จ้ะ
อืม บ้านเลขที่เหรอคะคุณพ่อ บ้านเลขที่คุณพ่อ
27
27เนาะค่ะบ้านเลขที่คุณพ่อ แคนๆเลยคุณพ่อฝันว่าเขาบอก
แต่ว่าตัวเดียวเท่านี้ฝันบ่มีบ่ได้ไปไสมาไส
ค่ะ
สี่เก่าตัวเดียวกันเขียนเลยเนาะพ่อเนาะ
49
โอ
อืม้
แต่ว่าอายุมันบ่แม่นแล้วล่ะเนาะ
อืม
ที่จริงคุณพ่ออายุจักปี
มัน 65อย่างนี้บ่
65
ที่จริงคุณพ่ออายุ65ปี แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นว่าคุณพ่อนี่อายุ 49ปี
มัน มาย่อลงก็ยังว่า49 ยังว่า
อืม
ครับ
ค่ะ เขาอาจสิบอกเลขก็ได้เนาะคุณพ่อเนาะ
จังว่านี่ล่ะ
ค่ะ กะติดอายุปลอมกับอายุจริงไว้นำเนาะคุณพ่อ แล้วก็บ้านเลขที่ค่ะ เพราะว่าเขามาเว้าอยู่บ้านเลขที่ของพ่อ มาโซเลกันอยู่เรือนของคุณพ่อเนาะ
นั่นคันบอกไปมันก็หลายไปนั่นแหละหลาย
ค่ะ
เอาตัวเพิ่นบอกมาเดี๋ยวเนาะคุณพ่อเนาะแขนๆเลย
49 ปี
49 49นี่ล่ะ
ค่ะ
ตัวเฮาก็ฮู้เพราะว่าอายุเฮาเท่านั้นเท่านี้
ครับ
เขามาเว้า ก็เลยบ่อยากว่าโหบ่แม่นเด้
อ
ครับอันืผู้หญิงที่ว่านี่รู้จักเพิ่นบ่คุณพ่อ
ม
มันฮู้อยู่ดอกแต่ว่ามันบ่ฮู้จักแม่นไผดอกเว้า
อืม
ก็คนบ้านเฮานี่ล่ะน้องนุ่งลูกหลานนี่ล่ะมาเล่นนี่
แต่ว่าจำบ่ชัดในความฝัน
อืม
ก็มาโซเลกันมันหลายคนบ่ได้จำนะจำได้ตั้งแต่ว่า49ปีนั่นนะ
บ่ชัด ครับ แต่ยินแบบในหูนี่49ก็
ค่ะ
ก็เลยว่า
คักเลย
บ่ตอบดอก
ครับ
เพราะคนมาหลาย
ครับ
49ก็49
ค่ะ ตื่นขึ้นมานี่ยังได้ยินอยู่
ก็สั่งก็เอา
เพราะว่า
แม่นบ่
นั่งนำกันเขาก็ฮู้เบิดพ่อใหญ่แองนั่นอายุ60นั่น แต่ว่าเอียนั้นมันก็เว้า คันเว้าแบบในเชิงไปหาคุยสาวคุยบ่าวอิหยังก็ประมาณโอ้ยอ้ายบ่ทันเฒ่าดอก40กว่าประมาณนี้หยังจังซี่นะ
ค่ะ
อืม
เขาสิเว้าแบบทะเลอิหยังจังซี่ล่ะ
ค่ะ
หูเมื่อขึ้นมา
อืม49กล่องในหูเลย
แสดงว่ามันมาบอกเลขอีกแล้วนี่เลย
ค่ะ
คันแน่นี่คันคือไปทำงานนี่โอ้ย 100% นี่เลย
ถือคักๆแม่นบ่
คันคนมาเว้าแน่นี่แต่ว่ามันก็บ่ร้อยปานใดคือ
อืม
ที่ผ่านๆมานั่น มันบอกเป็นโตโลดตัวนี้มันบอกอยู่แต่ว่ามันบอกเป็นอายุเจ้าไอ้อายุเฮาเว้ย
มันเข้า อืม ค่ะ
คันคือ ในพันว่านั้น ตั้งแต่ออกจากบ้านไปทำงานเนาะ มันก็สิมาบอกว่าตัวนั้นตัวนี้โลดนะ
ค่ะ
ครับ
แต่รอบนี้ก็บอกตรงๆคือกันค่ะคุณพ่อ
ตัวนี้บอกมันก็บอก มันบอกว่า เลขตัวนั้นตัวนี้แต่ว่ามันก็บอกซ้ำนี่
เอาตัวนี้ล่ะคุณพ่อเนาะ
ก็ถือว่ามันบอกแล้วไป
มันบอกมาแล้วเอาตัวนี้ล่ะแขนๆนี่ล่ะ49
ค่ะ ค่ะ
49นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮา คันเฮาซื้ออีหลีมันก็ต้องมีขึ้นมีลงคือเก่ามัน
ครับ
ค่ะ
ขึ้นลงเท่าใดล่ะคุณพ่อ50บ่49 ก็สิ
มันตัวนี้มันบอกบ่ได้ดอก
เออก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อเอาเนาะ
เพราะว่าก็แล้วแต่สิพิจารณาคือเพียงแต่บอกว่า
ครับ
อู้ตั้งแต่อาจารย์เพิ่นแม่นๆนี่เพิ่นก็ยัง บ่เดียวไปบ่ได้เลย
ครับ
กลับหัวเอาคุณพ่อ
มันต้องเพื่อ ขึ้นเพื่อลงอย่างประมาณนี้นะบอกน้ำปูนี่แต่ว่า
ค่ะ
คือเฮาซื้อนี่คันคือพอซื้อนี่49ก็49เท่านั้นเด้น่ะซื้อบนก็บนเลยเด้บ่มีลางมีใสไปใสแล้ว
เอา49 49ตัวเดียวแขนๆนี่เนาะ
อืม
ว้าย
คุณพ่อเนาะอ่ะเอานี่ละเอาตัวนี้ละตัวเพิ่นบอกนี่ละเนาะ
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อแองค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดแล้วก็เป็นคลิปแรกของงวดวันที่1 เมษายน 2567 เนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อแองเบิดสุขูสุคนค่ะ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อแอ่งค่ะพ่อแอ่งนี่เพิ่นฝันเห็นคนเนาะค่ะมาชุมนุมโสเลกันอยู่บ้านของเพิ่นเนาะค่ะมาเล่นน้ำกันสนั่นเพิ่นว่าแล้วก็เว้ากันคุยกัน
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อแองครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเว้าขึ้นว่า อายุพ่อแอ่งนี่49ปีเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันเนาะค่ะ พ่อแอ่ง อายุเพิ่นในความเป็นจริง65ปีค่ะ อายุพ่อแอ่ง65ปีเนาะค่ะในความเป็นจริงแต่ว่า มีผู้หญิงผู้หนึ่งเว้าขึ้นว่าอายุพ่อแอ่งนี่49ปี ในความฝันแล้วพ่อแอ่งเพิ่นก็ตื่นขึ้นเนาะค่ะ ตื่นสะเดิดตื่นขึ้นเพิ่นว่าเสียง เว้า ว่า49ปีนี่ยังก้องอยู่ในหูเพิ่นว่าค่ะ ฝันจำได้ค่ะเพิ่นว่าค่ะ แล้วพ่อแองเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ4949เนาะค่ะ ที่แอดวงกลมให้เป็นตัวเน้นค่ะ เลขคนบอกเนาะค่ะว่าอายุพ่อแอง49ปีในความฝันค่ะ ส่วนอายุจริงๆของพ่อแองเนาะค่ะ65ปีค่ะ6565นี่เป็นอายุของพ่อแองค่ะ2727นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ที่คนมาชุมนุมกันบักหลาย อยู่บ้านของพ่อแองบ้านเลขที่27ค่ะ บ้านเลขที่27เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อแองค่ะ ที่เพิ่นฝันเมื่อคืนนี่ค่ะล่าสุดแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อแองเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืม กลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำกันไว้ค่ะ อย่าลืมว่า เก้ากับ6เป็นตัวเดียวกันอาจสิกลับหัวกลับหางก็ได้ค่ะ ค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ที่สาวหนิงได้มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมันหมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ